วันนี้เครื่องนี้อาจจะเป็นตัวเปิดคนที่อยากเล่นเกม โฟร์ เค หรือว่า ทู เค สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะพระเอกของวันนี้นะครับ เครื่องนี้จะกลายเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เป็น พี เอ็น วาย ตัว rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti RAM สิบสอง กิก ครับ ตัว White Edition ตรงนี้ จบไปเลยฮะที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เจ็บแต่จบหรือเปล่า ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เอาจริงๆอย่างที่ผมบอก CPU ยังเหมือนเดิม Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ หก Core สอง Thread Turbo สี่จุดหก ครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมแรกครับ The Last of Us Part หนึ่ง ครับ กราฟิกเป็น High เหมือนเดิม เป็น โฟร์ เค ดี แอล เอส เอส Balance แปดสิบเจ็ด เฟรม เบื้องต้น แปดสิบเจ็ด เฟรม แปดสิบ เฟรม แปดสิบเจ็ด เฟรม ตรงนี้ ก็ถามว่าเล่นได้ไหมตามภาพ ถ้า โฟร์ ถ้าถ้า ทู เค พลังดิบล่ะ ทู เค พลังดิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสี่ เฟรมปรับ High ถือว่ารอดนะ เห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ร้อยหนึ่งเนี่ย ทู เค พลัง อันนี้ ทู เค ย้ำอีกรอบนึงนี่คือ ทู เค พลังดิบ เนี่ยต่อไป Forza Horizon ห้า เนี่ย โฟร์ เค ครับ Frame Gen เป็น On ดี แอล เอส Balance เหมือนเดิม ปรับ Extreme โอ้โห โคตรแรงนะคุณเสือ นี่ โฟร์ เค กดไป หนึ่งร้อยสี่สิบหก เฟรม เขาเรียกว่าแรงแบบต้องร้องขอชีวิตเลยทีเดียวเชียวแรงแบบไม่บรรยะบรรยังจะแรงก็แรงไม่สนใจใครเลย แค่นี้ก็พอแล้วหรือเปล่าครับ พลังดิบแล้วนะ ร้อยแปด ไหว โฟร์ เค ไหว ถ้าเล่น Forza ร้อยเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยสิบ เฟรมนะ ถ้าใครเล่นที่ โฟร์ เค หรือ ทู เค เป็นหลักนะ ต่อไปครับ Cyberpunk ครับ โฟร์ เค ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen Texture เป็น High สุดทั้งหมดเลยนะเน้น Ray ที่เปิดทุกก้อนนะฮะ แต่ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมเอาตัวรอดได้ครับ แต่อาจจะแบบไม่ได้สบายใจเท่าไหร่เอาว่างั้นเถอะเขาเรียกพอกึมกึมพอแบบ เจ็ดสิบ เฟรมนี่พอแบบพอรอดแล้วกัน ผมใช้ก็พอรอดนะ ประมาณ เจ็ดสิบห้า เฟรมได้เปิด Ray Tracing ทุกก้อนนะ และถ้าเป็น ทู เค ทู เค หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ทู เค ปรับอย่างนั้นเลยนะ ปรับสุดทุกอย่างแล้วนะ Marvel Spider-Man Miles Morales ตรงนี้ โฟร์ เค ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen ทุกอย่าง Very High เหมือนเดิม Ray Tracing Very High โอ้โห โฟร์ เค กดไป หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เฟรมนะ เก้าสิบเจ็ด เฟรมจะเจ็ดร้อย เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยห้า ก็โอเค แรมการ์ดจอสังเกตแรมการ์ดจอคุณเสือครับ นี่ไม่แย่นะ ถือว่าเต็มระบบจริงๆนะ อ่ะผมปิด Frame Gen เลย จากร้อยหนึ่งเหลือเท่าไหร่คุณเสือ หกสิบห้า เฟรม หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ เฟรม หายไปเท่าไหร่ ไม่หายไม่เยอะนะเสือนะ หายประมาณสิบกว่าเฟรมเองวะยี่สิบ เฟรมเต็มที่ หายประมาณ ยี่สิบ เฟรมครับ ต่อไปครับ Red Dead Redemption สอง ครับ โฟร์ เค ครับ Texture Ultra ที่เหลือเป็น High ดี แอล เอส Balance โอเค นี่ Red Dead โฟร์ เค ดี แอล เอส Balance หนึ่งร้อยสิบ เฟรม หนึ่งร้อยสิบ เฟรม โอ้โห หนึ่งร้อยสิบ เฟรมครับ เอาคร่าวๆพอนะ เอาคร่าวๆพอ God of War อ่ะ God of War สมมติกราฟิกเป็น Ultra โฟร์ เค ดี แอล เอส Balance โฟร์ เค ดี แอล เอส Balance ก็ก็ หนึ่งร้อยแปด เฟรมครับ โฟร์ เค ดี แอล เอส Balance หนึ่งร้อยแปด เฟรม หนึ่งร้อยสิบสอง เฟรม หนึ่งร้อยสิบสาม เฟรม หนึ่งร้อยสิบแปด เฟรมตรงนี้ มันก็ชิลปะวะ ชิลไป Diablo สี่ที่ โฟร์ เค นะ ซัดไป โฟร์ เค ก่อนเลย ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen ปรับ Ultra ทั้งหมด Diablo สี่ ปรับสุดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมครับ โอ้โห มันก็จบแล้วอะ ไม่ต้อง test ยังได้เลยครับ ร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบสอง Hogwarts Legacy ฮะ โฟร์ เค High ดี อาร์ เอส Balance เปิด Frame Gen ร้อย เฟรมครับ เก้าสิบ แปดสิบเจ็ด แปดสิบสาม นี่คือช่วงที่มันเป็นด่านที่แบบคนแม่งเยอะมาก อันนี้คือต้องเล่าก่อนนะ อันนี้คือ โฟร์ เค ปรับ High ทั้งหมด เปิด Ray Tracing เป็น High เปิด Frame Gen เปิด ดี อาร์ เอส Balance นะครับ Hogwarts Legacy ต้องการปิด Frame Gen ใช่ไหมเหลือ หกสิบ ทันที ทันทีเลยฮะ ดังนั้นเปิดเถอะ ถ้าคุณจะเล่น Hogwarts ชัวร์ๆเปิด Frame Gen ไว้เถอะ Resident Evil สี่ ครับ โฟร์ เค อยู่แล้วเนาะ Ray Tracing Normal ครับ พลังดิบด้วย แล้วปรับสุด อ่ะ นี่คือ โฟร์ เค พลังดิบครับ เจ็ดสิบสี่ เฟรม อันนี้รอดพลังดิบด้วย ถือว่ารอดนะ อย่างนี้การ์ดจอค้าง เก้าสิบเก้า เลยว่ะ หกสิบแปด เจ็ดสิบ เฟรม นี่ Apex โฟร์ เค ปรับสุดนะ Apex โฟร์ เค ปรับสุดครับ ลงพื้นมานี่ โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค ปรับสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมกับ Apex อันนั้นนี่แม่งเหลือแบบเหลือแบบเหลือไม่รู้จะเหลือยังไงแล้วอ่ะ เหลืออยู่แล้ว โฟร์ เค ป่ะ เหลืออยู่แล้วนะ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมตรงนี้ฮะ ต่อไป Modern Warfare สอง โฟร์ เค อยู่แล้วเนาะ ดี อาร์ เอส Balance โฟร์ เค Extreme คือโดยส่วนตัวผมมองว่า โฟร์ เค Extreme จบนะ ถ้าเป็นถ้าเป็น Modern Warfare สอง Multiplayer นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมนี่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่น้อยนะคุณเสือนะ CPU ยังเหมือนเดิม Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ หก Core สอง Thread Turbo สี่จุดหก ครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น พี เอ็น วาย ตัว rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti RAM สิบสอง กิก ครับ ตัว White Edition ตรงนี้ RAM เนี่ย สิบหก กิก เหมือนเดิม ยกมาเหมือนเดิมเลย สิบหก กิกมา สามพันสองร้อย มันเขาจาก Kingston Fury X iHAVECPU ที่เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ อยู่แล้ว เมนบอร์ดเหมือนเดิมครับ ASUS Prime เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เค เหมือนเดิม Power Supply เนี่ย เอฟ เอส พี Hydro Pro แปดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ตรงนี้ Storage เป็น Lexar เอ็น หกสองศูนย์ ตรงนี้ สองร้อยห้าสิบหก กิก Read Speed ตรงนี้ สามพันห้าร้อย เมกครับ เคสเป็นตัว ดี เค สี่หนึ่งห้า ต่อไปครับ CPU Z ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ Vermeer หกสิบห้า วัตต์ เอ เอ็ม โฟร์ เหมือนเดิม หก Core สิบสอง Thread เหมือนเดิม นี่คือ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ครับ Cache สามสิบสอง เหมือนเดิมนะครับ Cache สามสิบสอง เหมือนเดิม สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ เหมือนเดิมนะครับ Mainboard ASUS Prime เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เค เหมือนเดิม RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ เหมือนเดิม สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เหมือนเดิม RAM Kingston Chip Hynix กราฟิกเป็นนี่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ที ดี พี ค่อนข้างโหดครับ สองร้อยแปดสิบห้า วัตต์ CUDA Core เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ ยังโหดนะ RAM สิบสอง กิก จี ดี หก เอ็กซ์ ด้วย Bus width หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง Bandwidth ห้าร้อยสี่ นั้นลองพิจารณาดูครับสำหรับเครื่องนี้ครับ สี่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จาก iHAVECPU ประกอบด่วน สอง ชั่วโมง รับเองทุกสาขาภายใน สอง ชั่วโมงเหมือนเดิม แล้วก็ถ้าใครอยู่กรุงเทพและปริมณฑลจัดส่งด่วนภายใน ห้า ชั่วโมง อยากอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมได้เลย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ